ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หากเอ่ยนามวัดหนังราชวรวิหาร หรือเรียกสั้นๆว่า วัดหนัง แทบไม่มีใครไม่รู้จักพระอารามแห่งนี้ ในสมัยก่อนมีความโด่งดังเป็นอย่างยิ่ง ด้วยชื่อเสียงกิตติศักดิ์ของพระภาวนาโกศล หรือหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังราชวรวิหาร เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดมักเรียกขานท่านว่าเจ้าขุนเฒ่าวัดหนัง โดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยม ได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างยิ่ง พระปิดตาของท่านได้ติดอันดับเบญจภาคี พระปิดตาเนื้อโลหะ ซึ่งในประเทศไทยมีดังนี้ 1. พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทอง กรุงเทพ 2. พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุงเทพ 3. พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐม 4. พระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี นนทบุรี 5. พระปิดตากุท้ายย่าน ชัยนาท เมื่อหลวงปู่เอี่ยมได้รับอาราธนาให้มาเป็นเจ้าวาดวัดหนังแล้วก็ตาม แต่ความขึ้นชื่อในเรื่องวิทยาคมยังได้ติดตามมาจากวัดโคนอน บรรดาผู้ที่เคารพนับถือและฝักใฝ่ในพุทธาคม ก็คงพากันไปมาหาสู่สักการะเยี่ยมเยียนมิขาดสาย หลวงปู่เอี่ยมท่านได้บูรณะฟื้นฟูสภาพอันเสื่อมโทรมของวัดให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ได้ก่อให้เกิดความศรัทธาแก่สาธุชนทั้งหลาย จึงพากันมาบริจาคทุนทรัพย์ สะสมทุนบูรณะพระอาราม นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพระ เพื่อเป็นวัตถุบรรณาการสำหรับผู้มีใจกุศล บริจาคทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2463 หลวงปู่เอี่ยมดำริให้สร้างเขื่อนหน้าวัดขึ้น เพื่อป้องกันตลิ่งพัง เพราะถูกน้ำเซาะด้วยคอนกรีต ในโอกาสนั้น พระปลัดแจ้งได้ให้เจ้าคุณเฒ่าจัดสร้างพระเนื้อตะกั่วขึ้น รวมทั้งพระชัยวัดเนื้อสำริดเป็นจำนวนมาก เพื่อสัมมนาคุณแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างครั้งนี้ สำหรับพระเนื้อตะกั่วสร้างก่อนพระชัยวัดเล็กน้อย และจัดหาได้ง่าย เพราะผู้บริจาคติดกัณฑ์เทศน์3 บาท ทางวัดจะมอบพระเนื้อตะกั่วให้1 องค์ และถ้าบริจาค5 บาทขึ้นไป ทางวัดจะให้ได้รับพระชัยวัด1 องค์เช่นกัน ปรากฏว่ามีผู้ร่วมการกุศลครั้งนี้อย่างเนืองแน่น การสร้างพระเนื้อตะกั่วใช้เวลาการเตรียมตัวน้อยกว่าการสร้างพระเนื้อผง เมื่อหลวงปู่เอี่ยมย้ายมาจากวัดโคนอน ได้เอาเชื้อตะกั่วซึ่งลงอักขระและหลอมเป็นปึก และแผ่นตะกั่วถ้ำชาที่เหลือมาจากการสร้างพระสมัยก่อนในวัดโคนอนมาด้วย พระทั้งสองแบบสร้างโดยใช้แม่พิมพ์ที่สร้างพระเนื้อผงเป็นแม่พิมพ์ในการหล่อ โดยคุณพ่อพูนทองพูนกิจ และนายถมทองอู่ เป็นผู้เทตะกั่วหลอมพระถวายหลวงปู่เอี่ยมให้ปลุกเสกต่อไป วัดโคนอนเขตภาษีเจริญธนบุรี ในอดีตเคยเป็นที่จำพรรษาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง และหลวงปู่รอดอาจารย์ของท่าน ท่านได้สร้างพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วบรรจุกุไว้ ต่อมาได้เปิดกุอย่างเป็นทางการในราวปีพุทธศักราช 2512 ปีพุทธศักราช 2514 ถึงปีพุทธศักราช 2515 ทางวัดได้มีการยกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่ จึงจัดสร้างขึ้นเพื่อแจกในงานปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองพระอุโบสถหลังใหม่ วัดโคนอน โดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเป็นประธาน พร้อมด้วยพระเกจิชื่อดังในยุคร่วมปลุกเสกเพียบ อาทิ หลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อถิดวัดป่าเลไล หลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสา หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้ว หลวงพ่อมิ่งวัดกก หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตร หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง หลวงพ่อโด วัดนามะตูม หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตร หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อหอมวัดชานหมาก พระอาจารย์นองวัดทรายขาว หลวงพ่อมุมวัดนาสัก หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะ พระอาจารย์นำวัดดอนศาลา พ่อท่านคริ้งวัดถลุงทอง หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด และหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำ เป็นต้น รวมนั่งปลุกเสก 9 วัน 9 คืน ทั้งเช้าทั้งเย็นตลอดทั้งวัน หลังจากเสร็จพิธีปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะบอกลูกศิษย์ว่า หลังพิธีท่านบอกให้ลูกศิษย์รีบไปเช่าพระเครื่องในพิธีนี้เก็บไว้ เพราะท่านเห็นเจ้าของมานั่งปลุกเสก หรือก็คือหลวงปู่โต๊ะท่านเห็นหลวงปู่เอี่ยมมานั่งปลุกเสกด้วย พระชุดนี้จะสร้างตามสูตรการหล่อพระแบบโบราณ โดยนำแท่งฉนวนชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยม และเศษพระปิดตาที่พบจากกุวัดโคนอนที่ชำรุด และฉนวนโลหะเนื้อชินเก่าจากพระกุทั่วประเทศมาหลอมใหม่ แถมพระทุกองค์จะหลอมและเทพิมพ์พระทีละองค์ในพิธีเท่านั้น ด้วยเป็นพระที่จัดสร้างทีละองค์ เมื่อพิจารณาดูจึงพบว่า พระแต่ละองค์จะมีขนาดที่แตกต่างไม่เท่ากัน และจะมีการต่อโค้ดไว้ด้านหลังทุกองค์ คือโค้ดขอขวด หลังจากพระชุดนี้แจกจ่ายออกไป มีคนนำไปลองยิง ปรากฏกระสุนด้านบ้าง ยิงไม่ออก อีกทั้งได้พบประสบการณ์แคล้วคลาดที่เคยเป็นข่าวดังตามหนังสือพิมพ์เมื่อหลายปีก่อน จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า พระชุดนี้ดีอย่างไร ทั้งทางด้านแคล้วคลาด เมตตามหาอุด และคงกระพันชาตรี มีครบสูตร แถมยังพ่วงประสบการณ์เรื่องของโชคลาภตามมาอีกด้วย ปัจจุบันพระรุ่นนี้มีสนนราคาเช่าหากันอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลาง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่